สวัสดีครับ ผมพรพระบ้านพุทธคุณแรงนะครับ วันนี้ก็มาในธีมแบบทึมๆสลัวสลัวมืดๆคอนเทนต์เกี่ยวกับช่องของผมก็ ทำเกี่ยวกับเรื่องแนะแนวพี่ๆน้องๆเรื่อง สะสมพระเครื่อง แล้วก็ ธนบัตรหรือว่าเหรียญหรือว่าสตางค์ที่ว่าหายากอ่ะนี่ฮะนี่ฮะแบบนี้มันจะมืดหน่อยนะฮะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของคาถาโบราณ ก็คือ ถ้าว่ามีของสะสมตัวไหนที่ว่าน่าสนใจผมก็จะ เอามานำเสนอเพื่อนๆได้ ศึกษากันนะครับ แต่วันนี้ธีมมาอย่างเงี้ยธีมมาแบบมืดๆสลัวอย่างเงี้ยก็คงจะเป็นอะไรไม่ได้นอกจากเป็นเกี่ยวกับ คาถาโบราณครับ คาถาโบราณนี้ก็มีมากมายนะฮะแต่ว่า ในส่วนตัวผมในคาถาอันเนี้ย ผมผมพบเจอมากับ ตัวผมเองอะคือเกิดขึ้นกับ แม่แก่หรือว่า ญาติผู้ใหญ่ของผมคือแม่แก่นี่แม่แก่คำว่าแม่แก่นี่ก็คือ เป็น ภาษาเรียก ภาษาถิ่นที่ว่าเรียก ตาม ภาคกลางอะคือผมเป็นคนอ่างทองอะ ก็คือแม่แก่คือเป็นแม่ของแม่ผมอะ แม่ของแม่ผมก็ตามศักดิ์ก็คือยายอะ แต่ว่าผมเกิดมาหรือว่าญาติพี่น้องเขาเกิดมาเขาเห็นว่าแก่แล้วเขาเรียกแม่แก่ตลอดนะผมเกิดมาก็เห็นเขาแก่อยู่แล้ว ก็ เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ฮะผมขอเท้าความฮะ คือสัก ปีสองพันห้าร้อย สามสิบสี่ สามสิบห้าเนี่ยฮะตอนนั้นนะผมมีโอกาสได้บวชเป็นสามเณรนะบวชอยู่ต่างตำบลนะก็ก็ไกลไม่มากเท่าไหร่สักยี่สิบหรือสามสิบกิโลนี่นะ ก็ อยู่ต่างตำบลนะ ก็มีวันหนึ่งฮะ โยมพ่อโยมแม่ครับ เขา ส่งข่าวไปฮะส่งข่าวไปว่า แม่แก่ป่วยหนักไม่ไหวแล้วฮะ ยังไงไม่ไหวไม่พ้นคืนนี้หรือว่า ภายในวันสองวันเนี่ยแม่แก่ยังไงก็สิ้นใจแน่นอนนะ ให้ให้ผมว่ารีบไปดูใจแม่แก่ ผมก็ พอได้ข่าวอย่างนั้นนะผมได้ข่าวตอนเย็นนะพอเช้าวันรุ่งขึ้นผมก็รีบไปเลยฮะก็รีบไป รีบไปว่า กลัวจะไม่ทันดูใจแม่แก่ แต่ว่ามันเกิดเหตุการณ์เงี้ยครับเพื่อนๆ พอผมไปถึงฮะ พอผมไปถึงเนี่ย ผมเห็นแม่แก่นั่งกินข้าวครับ นั่งกินข้าวเฉยๆแล้วไม่เป็นไรเลยคนไม่ได้ป่วยอะไรเลย ผมก็บอกเอ้า ไหนบอกว่าแม่แก่ไม่รอดแล้วไหนบอกไม่ไหวป่วยหนักเลย ถามโยมแม่ แม่ก็บอก ต้องไปถาม น้ำหวานเขาน่ะ ว่ามันทำยังไง ผมก็เลยเดินไปถามแม่น้าหวานน้าหวานนี่ก็คือเป็นลูกของแม่แก่ ซึ่งมีศักดิ์เป็นน้าเป็นน้องแม่ผมอะ ก็ น้าหวานเขาก็ กรุณาได้บอกเล่าบอกกล่าวผมอย่างนี้ว่า ก็น้าไปต่อรองกับ พญายม หรือว่ายมบาลนี่แหละ บอกเอ้า มันต่อรองกันได้เหรอ น้าบอก ทำได้ ถ้าว่าเรามีจิตใจแบบแน่วแน่จริงๆอะทำได้จริงๆบอกเอ้าแล้วทำยังไงอะ ก็ใช้คาถายมบาลสิเฮ้ย น้าบอก เอ้า ผมก็งงบอกเอ้า มันมีด้วยหรือวะคาถาพญายมบาลหรือคาถาพญายม น้าน้าหวานเนี่ยเขา เขาบอกมันมี แล้วบอกผมก็เลยถามว่า เอ้าแล้วน้าทำไงอะ นี่เณร เดี๋ยว ฉันจะเล่าให้เณรฟัง มันคืออย่างนี้คือ เมื่อคืนเนี่ย แม่แก่ไม่ไหวแล้วอาการหนักมากเลยเพ้อไปหมดเลย น้าก็เลยเดินไปที่มุ้ง สมัยก่อนเนาะสมัยก่อนที่บ้านตามบ้านนอกอ่ะเขาเวลาเขานอนเขาจะกางมุ้งอ่ะมุ้งเป็นสี่สายอ่ะเพื่อนๆนึกภาพออกไหมเป็นมุ้งอ่ะเป็นมุ้งสี่สายเนี่ยเนี่ยมุ้งนี้นี่นี่นี่ ฮะ มุ้งสี่สาย แล้วมัน น้าเนี่ยเขาเดินไปจับที่สายมุ้ง แล้วเขาบอกว่า ได้ท่องคาถายมบาลไปสามจบ แล้วก็ต่อรองว่าถ้า แม่แก่เนี่ยไม่สิ้นอายุไข ก็ขอให้รอดไปจน หมดอายุไขไปเองโดยปริยาย ผมก็ถามลึกก็ถามน้าว่าเอ้ามันทำได้จริงๆเหรอ น้าหวานก็บอกน้าก็ไม่รู้แต่ว่ามันทำได้จริงๆเห็นไหมล่ะแม่แก่นั่งกินข้าวอยู่เนี่ยเมื่อคืนยังไม่รอดล่อแร่ล่อแร่อยู่เลย ผมก็เลยถามว่าทำยังไงอะ น้าหวานก็เลยบอกว่า ให้ทำอย่างนี้ฮะ เพื่อนๆตั้งใจนะครับ น้าเขาบอกให้ทำอย่างนี้ตั้งนะโมสามจบครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ครับท่องนะโมสามจบนะครับและให้ว่าคาถาพญายมหรือว่าคาถาโยมบาล ดังนี้ครับเพื่อนๆต้องอย่างนี้นะครับ ปะโตเมตังปะระชีวินังสุขโตจุติจิตตะเมตะ นิพพานังสุขโตจุติ สาธุปะโตเมตังปะระชีวินังสุขโตจุติ จิตตะเมตะนิพพานังสุขโตจุติสาธุ ปะโตเมตังปะระชีวินังสุขโตจุติ จิตตะเมตะ นิพพานังสุขโตจุติสาธุ แล้ววันนั้นน่ะน้าเขาบอกว่าท่องสามจบครับ แล้วน้าเขาได้ต่อรองอย่างเงี้ยเพื่อนๆฟังให้ดีนะครับ ข้อนี้สำคัญมากฮะฟังให้ดีเลยคือ พอท่องจบ ตาหวานเนี่ยเขาได้มีการต่อรองฮะก็คือ ถ้าแม่แก่อะ สิ้นอายุตามอายุไขไปอะ ไปตามอายุไข ก็คือ น้าเนี่ย จะ ถือศีลห้า เป็นเวลาสองปีครับ ผมก็ถามว่าเอ้า ทำไมสองปีอะทำไมไม่ถือศีลไปตลอดชีวิตเลย น้าหวานบอกว่าน้าเขาบอกว่าอย่างนี้ฮะ คนที่สอนน้าเขามาเขาว่าอย่างนี้ฮะคือ การที่จะไปรับปากท่านนะอย่าไปรับปากพล่อยๆนะฮะไม่ใช่ประเภทแบบ ช่วงปัจจุบันทันด่วนหรือว่า เรื่องที่แบบ อย่างไรก็รับปากไปก่อนขอพิธีขอพิธีอ่ะอย่าไปทำเลยครับ ก็คือถ้าเราทำไม่ได้อย่าไปรับปากกับ พญายมหรือว่ายมบาลของพวกนี้เราไม่เห็นตัว รับปากมั่วๆไม่ได้ฮะ รับปากน้าหวานก็เลยว่ารับปากแค่สองปีถ้าเกิดว่าเขาไปรับปากว่าถือศีลห้าตลอดชีวิตเนี้ยถ้าเกิดเขาทำไม่ได้เงี้ย มันก็จะมีปัญหากับคนที่ไปรับปากนะ อย่างแบบ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี้ย ถ้าคิดว่าทำได้สัก บวชชีพราหมณ์สักเดือนหนึ่ง บวชชีพราหมณ์สักเดือนหนึ่งหรือว่าถือศีลแปดสักเดือนหนึ่ง หรือว่า สามเดือนห้าเดือนหรือว่าปีหนึ่งอะไรเงี้ย มันเป็นเวลาระยะเวลาที่เราสามารถทำได้อะแต่ว่าถ้าเกิดต่อตลอดชีวิตถ้าเกิดเราไปผิดศีล หรือว่าผิดคำพูดเงี้ย มันก็จะมีปัญหาเข้าตัวเราไง แล้วก็หลังจากวันนั้นมานะฮะ แม่แก่ผมเนี่ย ก็ เสียชีวิต มาเสียชีวิตเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่หรือห้าสิบห้า นับเวลานะฮะจากปีสามสี่สามห้ามาถึงห้าสี่ห้าห้าเนี่ย ก็ เกือบยี่สิบปีฮะ ไม่น่าเชื่อนะฮะ จากคนที่ว่า จากตายล่อแร่ล่อแร่ในปีสามสี่สามห้าเนี่ย กลับมา ถัดมีอายุยืนยาวมาถึงยี่เกือบยี่สิบปีนะเพื่อนๆ เพราะคาถานี้ฮะ เพื่อนๆอย่าไปเชื่อไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ฮะเพื่อนๆลองทำฮะ ท่องถ้าเพื่อนๆจะให้คุ้มครองตัวเองก็ท่องวันละจบ อย่างน้อยวันละจบ สามจบอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดว่าให้ขังเรื่องจริงก็ห้าจบเจ็ดจบอะไรเงี้ย ก็ มันจะดีฮะ เพื่อนๆก็หวังว่าผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะครับเพราะว่า คาถานี้เป็นคาถาโบราณจริงและมีประสบการณ์ ประสบการณ์จริงๆ แล้วก็ มันมีผู้คนมากมายที่ว่าออกมาแชร์เรื่องนี้ฮะ ผมก็อยากจะเป็นกระบอกเสียง เกี่ยวกับเรื่องนี้ฮะอันนี้เกิดกับตัวผมเองฮะแล้วว่า บุคคลในที่ผมกล่าวเอ่ยคือเนี่ยยังมีตัวตนอยู่และยังมีชีวิตอยู่ฮะ ครับ คลิปนี้หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะครับ ผมพรพระบ้านผู้คุณแดงนะครับ ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ